ดูบอลสด บอลยูสิบเจ็ดนัดชิงชนะเลิศเกาหลีใต้พบญี่ปุ่นลิงก์ดูบอลสด ดูบอลสด บอลยูสิบเจ็ดนัดชิงชนะเลิศเกาหลีใต้พบญี่ปุ่นลิงก์ดูบอลสด ในที่สุดก็ได้เห็นคู่ชิงชนะเลิศ แล้วหลังจากเฟ้นหาทีมฟุตบอลที่แข็งแกร่งในการเป็นที่สุดแห่งเอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายอย่างมากที่บอลไทย ยู สิบเจ็ด ไม่ได้เข้ารอบมาถึงจุดนี้หลังแพ้ให้กับเกาหลีใต้ในรอบก่อนรองชนะเลิศไปอย่างน่าเสียดาย แต่สำหรับคู่ชิงฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีก็ถือว่าตรงใจใครหลายๆคนเมื่อ ทีมชาติเกาหลีใต้ที่ฝ่าด่านเอาชนะทั้งทีมชาติไทยและอุซเบกิสถานมาได้อย่างสนุก ต้องมาโคจรพบกันกับทีมชาติญี่ปุ่นที่เพิ่งจะปราบออสเตรเลีย และอิหร่านมาได้สำหรับผลงานของญี่ปุ่นที่โชว์ฟอร์มสมราคาหนึ่งในทีมเต็งของรายการไร้พ่ายตลอดทัวร์นาเมนต์ซึ่ง ผลงานที่ผ่านมาในรายการนี้มีดังต่อไปนี้ วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองสาม เสมออุซเบกิสถาน หนึ่งถึงหนึ่ง สนามกลาง ยู สิบเจ็ด เอเชียนคัพรอบสุดท้าย วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองสาม ชนะเวียดนาม สี่ถึงศูนย์ สนามกลาง ยู สิบเจ็ด เอเชียนคัพรอบสุดท้าย วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองสาม ชนะอินเดีย แปดถึงสี่ สนามกลาง ยู สิบเจ็ด เอเชียนคัพรอบสุดท้ายวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองสาม ชนะออสเตรเลีย สามถึงหนึ่ง สนามกลาง ยู สิบเจ็ด เอเชียนคัพรอบสุดท้าย วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองสาม ชนะอิหร่าน สามถึงศูนย์ สนามกลาง ยู สิบเจ็ด เอเชียนคัพรอบสุดท้าย ขณะที่เกาหลีใต้พ่ายเพียงเกมเดียวตลอดทัวร์นาเมนต์ ผลงานที่ผ่านมาในรายการนี้ วันที่ สิบหก มิถุนายน สองสาม ชนะกาตาร์ หกถึงหนึ่ง สนามกลาง ยู สิบเจ็ด เอเชียนคัพรอบสุดท้ายวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองสาม ชนะอัฟกานิสถาน สี่ถึงศูนย์ สนามกลาง ยู สิบเจ็ด เอเชียนคัพรอบสุดท้าย วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองสาม แพ้อิหร่าน ศูนย์ถึงสอง สนามกลาง ยู สิบเจ็ด เอเชียนคัพรอบสุดท้าย วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองสาม ชนะไทย สี่ถึงหนึ่ง เยือน ยู สิบเจ็ด เอเชียนคัพรอบสุดท้ายวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองสาม ชนะอุซเบกิสถาน หนึ่งถึงศูนย์ สนามกลาง ยู สิบเจ็ด เอเชียนคัพรอบสุดท้าย อย่างไรก็ตามรายการฟุตบอล เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม นัดชิงชนะเลิศเกาหลีใต้พบญี่ปุ่น จะทำการแข่งขันในวันอาทิตย์ที่วันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้า นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยณ ปทุมธานีสเตเดียม สามารถชมถ่ายทอดสดได้ทางลิงก์ดูบอลสด ไอ ดี Station แปดร้อยเก้าสิบสี่ มากกว่ามากกว่ามากกว่าดูบอลสดน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า เกาหลีใต้พบญี่ปุ่น เกาหลีใต้พบญี่ปุ่น